อีไก่ของกูเสร็จละ เออ แย่งไก่กูพ่อมึงที่ไอ้ตายอู้อ่ะอุ้ยไอ้บ้าควายสัตว์อี คราวนี้กูชีดหมาแล้วก็มาเอาว่ามันยิงอะเอาปืนเนี่ยมาใส่หัวควายอะปากเหม็น อุ้ยมันจะฉลาดเกินไปแล้วนะมึงอะอุ้ยมึงโง่มันเกินไปอุ้ย กูรู้แล้วต้องใส่แซนด์วิชแซนด์วิชและสตรอเบอรี่ และก็ พองตายอู้อาหารเที่ยง และเวลาแดกแดก ไอ้สัตว์ปุ้ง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  ควายหา อุ้ย ไอ้สัตว์ What the fuck อุ้ยกูรู้แล้วมาดูฮ่าเอาหางมาปิ้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแซนด์วิชอีมาดีแซนด์วิชจัด เดี๋ยวเบรกก่อน ไอ้ปากเหม็นตู้ อุ้ยอุ้ม เบบีเลยสัตว์ นี่เดี๋ยวหยุดก่อน อ่ะอันนี้เอาไป นี่คือฝีมือของมึง มึงได้รับ 50% และมึงก็ขี้แตกโดยกางเกงในกกนจากทอมไอ้ปากเหม็น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยแล้วก็ ฮะมึงใครจดกูปวดจดและกูมีบอกของตายแม่มึงตายแล้วโอ้ขอบคุณ ลาลาลาปอกนำเป็นไฟมาจีไข่ปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะปุ้งปุ้งอ่ะอู้อ่ะปุ้งปุ้งมึงมาสักอีเจอรี่ปุ้ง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  แล้วก็ พุ่ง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  มึงกำมานี่ พุ่ง โอ้ย โอ้ยทอมมึงเก่งมากบามคุยสัตว์เอ็มเอาแซนด์วิชไปไก่เด็กเด็กแล้วก็แดกเด็กเด็กเขาไว้ด้วยนะมึงอ่ะมึงจะได้อ้วนเหมือนกับหมาหุย จากเฉยเลยสัตว์ เฮ้ยเขาปฏิเสธกินด้วยอู้ไอ้ปุ่งปุ่ง ของตายสัตว์กูได้แดกอุ้ย มึงเอามายิงกระดาษกูไอ้ปากแม่งเหี้ย สัตว์ เฮ้ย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 อูเล่หุยอูเอาที่นี้มันนี้ตูดมึงเนี่ยอะไรไอ้จอไอ้เจอรี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเสร็จกูไล่เกี้ยวหมาใส่เกี้ยวหมาด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยลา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 อู้ ตูดกู อุ้ยขอโทษจ้ะ พุ่งพุ่ง กลับมานี่นายเวนพุ่ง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  พุ่ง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  พุ่งพุ่งกลับมานี่เวนไอ้สัส อุ้ย